สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับรายการเชื่อ เอ็ก สิ นะครับ รายการที่มีแต่ 1 รถสวย 2 ปีใหม่ 3 ไมล์น้อย เริ่มต้นก่อนเลย เอาแบบเริ่มต้นก่อนเลยนะครับ ดีเซล นะครับ ดีเซล วิ่ง 20,000 กิโล เพียงพอไหมฮะ
เชื่อสิเชื่อสิเชื่อ X สิ X Home Car เชื่อสิเชื่อสิเชื่อ X สิ
วันนี้เราจะมาผ่ากับเจ้า X1 ดีเซลคันนี้นะครับ คุณฟังดีๆนะ คันนี้ปี 2019 มี BSI 6 ปี หมดปี 2025 แต่วันนี้นี่ต้องบอกก่อนว่าไมล์ขนาดนี้กับเครื่องยนต์ดีเซล ช่างน้อยซะเหลือเกิน แต่ก่อนอื่นเหนืออื่นใดอย่างที่ผมบอกครับ รายการเราเป็นรายการที่ ผ่าอย่างเดียวนะ ผมบอกอย่างนี้นะ เราต้องแบบผ่า เอาให้ถึงลึกถึงกึ๋นนะครับ วันหนึ่งเผื่อทุกท่าน ถ้าใครนะครับถึงความฝันแล้วนะครับ ที่อยากจะใช้ X1 คุณหยิบคลิปผมขึ้นมาดูได้ ถ้าคุณเป็นพื้นฐานของคนเล่นรถสวยนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เริ่มกันเลยดีกว่านะครับมาดูกับเจ้า X1 Diesel กันเลยนะ ดูด้านหน้านะครับ โอ้โห ความสวยของเจ้าตัวรถนี้เรามาดูความสวยนะครับ ดูความสวยของไตหน้าคู่ใหญ่นะครับ กระจังหน้าของ BM ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ใหม่มากๆ อันดับแรกเราไปผ่ากันที่ยางก่อนดีกว่านะครับ มาเลยนะฮะ ต้องบอกก่อนว่ายางนะฮะสัปดาห์ที่ 41 ปี 2018 ก็ต้องบอกว่าเป็นยางติดรถเลยนะครับ เพราะรถปี 2019 นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ รถปี 2019 หมด BSI ปี 2025 โอ้โห BSI เหลือเยอะๆนะฮะ ต่อมานะครับ เราจะผ่าข้างในกันแล้วนะฮะก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตอย่างที่บอกครับ รายการเรามีแต่ 1 รถสวย 2 ปีใหม่ 3 ไมล์น้อย โอ้โหป่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะฮะรายการอะไรนะรายการอะไรนะ ลืมยังฮะ รายการอะไรนะลืมยังไม่ลืมนะรายการเชื่อ X สินะครับ มาดูภายในกันก่อนเลยนะฮะผมต้องบอกเลยคุณดูเบาะ นะรถเราเนี่ยเราต้องผ่าก่อนเลย ผ่าเบาะก่อนคุณดูเบาะดูตามนิ้วผมเลยนะฮะใหม่กิ๊บเหมือนป้ายแดงคุณจะหาจากไหนกับเครื่องยนต์ดีเซลแบบนี้แทบจะไม่มีรอยยับใดๆเลยฮะดูคอนโซลกลางนะครับใหม่มากๆนะฮะใหม่มากๆคุณดูเลยนะฮะเราผ่าภายในแล้วนะฮะคุณดูเลยนะฮะ แทบไม่มีรอยใดๆเลยเอามาแล้วเข้าแล้ว เราจะผ่าที่ตัวถังกันบ้างแล้วนะครับเพราะว่าเจ้า X1 นะฮะ มีความแปลก จากหลายๆรุ่นให้คุณดูผมดีๆนะครับให้คุณดูผมดีๆเพราะว่าสิ่งที่ผมบอกเนี่ย รถแต่ละคันบางคันมีซีลบางคันไม่มีซีลเดี๋ยวคุณมาดูนะครับ มาเริ่มที่ซอกก่อนเลยมา เนี่ยครับ อ้าวไฟมาเราต้องใช้ไฟเลยนะฮะต้องบอกก่อนว่าบานพับบานประตูไม่มีการแกะไม่มีการไขไม่มีการทำสีใดๆคุณดูดีๆนะฮะด้านในนี่นะครับไม่มีซีลนะครับไม่มีซีลนะฮะผมบอกก่อนนะครับแล้วเรามาดูบานพับบานประตูนะฮะหัวน็อตนะฮะเห็นไหมฮะหัวน็อตไม่มีการไขใดๆบานพับบานประตูไม่มีการแกะการไขใดๆนะครับแล้วคุณ ดูไปเรื่อยๆนะฮะตรงบานประตูนะฮะ ไม่มีซีลนะฮะคุณดูนะฮะไม่มีซีลนะครับ มา เห็นแล้วนะครับไม่มีซีลบางรุ่นมีซีลนะครับอ่ะมาดูตรงนี้กันบ้าง นี่ฮะ ก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่าเป็นพลาสติกเฉยๆนะฮะ วัสดุพลาสติกพับลงมาเฉยๆนะครับ คุณไล่ลงมาเลยนะครับตรงนี้แล้วคุณดูดีๆนะครับจะต้องไม่มีซีลแบบนี้นะฮะนี่นะฮะ นี่นะฮะไม่มีซีลแบบนี้นะครับเจ้า X1 จะต้องเป็นแบบนี้นะฮะ เพราะว่า BM บางรุ่นมีซีลคุณดูนะครับ แล้วผมบอกนิดนึง ถ้าประตูนี้ไม่มีซีลต้องไม่มีซีลทั้ง4ประตู นะครับไม่ใช่ประตูนี้ไม่มีซีลอีกฝั่งหนึ่งมีซีลอย่างนี้ไม่ใช่แล้วนะอย่างนี้ไม่ใช่อ่ะคุณมาดูน็อตตัวต่อไปนะฮะสกุไล6แฉกไม่ได้กินนะฮะเห็นไหมฮะ สกุไล6แฉกไม่ได้กินเลยผมบอกเลยนี่ฮะคุณดูเลยนะฮะ มาดูตรงนี้กันบ้างดูจากฝั่งนี้ก่อนแล้วกันกับประตูนี้นะครับเพราะว่าฝั่งนี้ดูหัวน็อตดูอะไรได้ง่ายมากๆไฟมาเราต้องเจาะเลยประเด็นเลยนะฮะคุณดูเลยนะฮะเห็นไหมฮะนี่นะฮะสกุไล6แฉกไม่เคยได้กินบานพับบานประตูไม่มีการแกะการไขใดๆนะฮะดูหัวน็อตนี่เพิ่งไปไหนนี่หัวน็อตนะฮะหัวน็อตไม่เคยได้ไขใดๆเลยนะฮะอ่ะมาดูข้างล่างกันบ้างนะครับนี่นะฮะหัวน็อตต้องเป็นแบบนี้นะฮะไม่ได้ไขใดๆเลยสกุไล6แฉกไม่ได้กินเลยนะฮะนี่บานพับบานประตูไม่มีการแกะการทำสีใดๆเลยมา พออย่าเพิ่งหยุดดูเลยนะฮะไปต่อเลยเพราะว่ามันเป็นผลพวงมาจากด้วยกันจะดูฝั่งเดียวกันเลยนะฮะมา ดูเลยครับ เห็นไหมฮะ คุณดูนะครับต้องบอกก่อนนะฮะ เห็นไหมครับเห็นไหมฮะ อ่ะดูตัวข้างล่างนะครับบานพับบานประตูไม่มีการแกะการไขใดๆเลยหัวน็อตไม่มีการไขใดๆเลยนะฮะ แล้วคุณไปดูด้านนอก นี่นะฮะ คุณเห็นไหมฮะไม่มีซีลนะครับไม่มีซีลนะฮะจะต้องเป็นแบบนี้นะฮะลงไปเรื่อยๆเลยนะครับลงไปเรื่อยๆเลยนะฮะนี่ฮะตามนิ้วผมลงไปเลยนะฮะนี่ฮะไม่มีซีลนะฮะ เห็นแล้วนะครับ อีกนิดนึงให้ดูหัวน็อตด้วย จุดเล็กๆแต่บอกจุดใหญ่ๆได้ว่าเขาอาจจะไขก็ได้นะฮะคุณดูเลยนะฮะนี่ฮะสักกุไร6แฉกไม่ได้กินเข้าไปเลยนะฮะคุณดูเลยนะครับ ผมบอกทุกท่านแบบนี้แล้วนะครับเราผ่ากันให้ดูแบบลึกๆเลยกับเจ้า X1 Diesel คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าอย่างที่บอกฮะคนติดตามรายการเราเยอะเอาไว้ดูเป็นตัวแบบเยอะผมก็พยายามจะผ่าให้ละเอียดที่สุดนะครับมา อีกนิดนึงผ่าภายในด้านหลังกันบ้างดูหนัง รถเนี่ยฮะภายในนี่สำคัญมากๆนะครับผมต้องบอกก่อนนี่ฮะใหม่กิ๊บเลยนะฮะ เหมาะกับเลขไมล์เลยนะครับรักษามากๆไม่ใช่ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับต้องบอกทุกท่านว่าไม่ใช่ว่ารถ 7-8 หมื่นโลแต่คันนี้มันไม่ใช่ 80,000 โลนะคันนี้มัน 20,000 กิโล รถ 7-8 หมื่นกิโลแล้ว ภายในกิ๊บมากๆเลยมันก็อาจจะไม่ใช่นะครับ บิ้วมาหรือเปล่าทำมาหรือเปล่าต้องดูดีๆนะครับมาดูด้านหลังกันบ้างนะฮะ นี่เป็นไงบั้นท้ายนะครับบั้นท้ายเจ้า X1 นะครับนะฮะ ดีเซลเอ้า ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับทุกท่าน ทีมงานเราจะไปทางไหนก่อน อยากได้ฝั่งไหนฝั่งซ้ายมาเลยมาดูที่น็อตเลยมาเห็นไหมฮะซากุระหกแฉกไม่เคยได้กินนะฮะบานพับบานประตูนะครับไม่มีการแกะการทำสีการไขใดๆเลยทั้งหมดนะครับอ่ะนี่ฮะดูเลยไม่มีซีลนะฮะคุณดูดีๆแต่มีรอยเม็ดอาร์คนะฮะนี่มีรอยเม็ดอาร์คนะฮะคุณดูดีๆนะฮะนี่รอยเม็ดอาร์คนะครับนี่มีรอยเม็ดอาร์คนะครับนะฮะแต่ไม่มีซีลนี่ครับเหมือนการซ้ายยังไงขวาอย่างนั้นนะไม่มีการแหย่เข้าไปเลยไม่มีรอยขันใดๆเลยนะครับหัวน็อตนะฮะ ซากุระหกแฉกไม่เคยได้กินบานพับนะฮะด้านหลังไม่เคยแกะทำสีหรือใดๆเลยนะครับมาต่อเลยนะครับนะฮะมีแต่รอยเม็ดอาร์คนะคุณดูนี่ฮะหัวน็อตนะครับไม่มีการไขใดๆเลยนะฮะแต่ตรงนี้นะครับคุณดูดีๆสังเกตตรงนี้นะครับผมบอกแล้วนะครับ ไม่มีซีลด้านบนแต่นะครับมีซีลตรงนี้นะครับมีซีลคุณดูดีๆนะนี่เป็นจุดข้อแตกต่างของ X1 นะครับมีซีลนะฮะนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะนี่นะครับนี่นะคุณดูตามผมไปเลยนะครับนะฮะคุณดูตามผมไปเลยนะครับคุณดูตามผมไปเลย นี่นะครับมีถึงตรงจุดนี้นะครับมีถึงตรงจุดนี้แล้วตรงนี้ไม่มีซีลละนะ ไม่มีซีลละนี่ถอยหลังเลยนะครับถอยหลังเลย จำผมได้ใช่ไหมประตูซ้ายหน้าประตูซ้ายหลังไม่มีซีลฝั่งนี้ก็จะต้องเหมือนกันไม่มีซีลแต่ข้างหลังก็ไม่มีซีลเฉพาะช่วงนี้แต่ ตั้งแต่ตรงนี้มาจนถึงนี้มีซีลนะจำไว้ด้วยนะฮะมีจุดหนึ่งนะครับต้องบอกทุกท่านแบบนี้อ่ะมาดูที่ตรงนี้ต่อนะครับซีลนะฮะตรงรางน้ำนะฮะเราเรียกรางน้ำซีลจะต้องเป็นแบบนี้นะฮะนี่ เห็นไหมเห็นไหมกล้องเห็นไหมนี่ฮะซีลลากลงมาเลยนะครับซีลลากลงมาเลยนะฮะ นี่มีซีลตัวนี้นะครับ จนถึงนี่เลย อ่ะมาดูตรงนี้บ้าง นี่ครับ ซีลนะฮะขึ้นไปเลยนะครับ ซีลขึ้นไปเลย นะครับแล้วมาดูหัวน็อตนิดนึงเห็นไหมฮะหัวน็อตตรงโช้คเนี่ยไม่มีการแกะการไขใดๆเลยนะครับไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะหัวน็อตตรงโช้คนะฮะไม่มีการแกะการไขใดๆเลยสกุลไลหกแฉกไม่เคยได้จิ้มเข้าไป แต่ต้องบอกก่อนนะถ้าเกิดมีการไขเนี่ยตรงโช้คเนี่ยเขาอาจจะไขเพื่อทำโช้คก็ได้นะครับแต่ เราต้องดูแลไขเพื่อทำโช้คหรือไขเพื่อแกะบานนี่ออกมาทำสีนะครับก็ทุกท่านก็ต้องเอามีวิธีดูตามที่ผมบอกไปนะครับมา จำได้ไหมครับฝั่งนู้นไม่มีซีลฝั่งนี้ต้องไม่มีซีลดูเลยเอาเปิดมาดูก่อนดูซีลก่อนนะครับเห็นไหมฮะ ไม่มีซีลใดๆเลยนะครับไม่มีซีลใดๆเลยนะครับบอกทุกท่านเลยนะครับเห็นไหมฮะ โอ้ถึงล่างหัวน็อตนะครับไม่เคยได้แหย่เข้าไปเลยนะฮะสักุไรหกแฉกไม่เคยขันเลยนะครับนี่ดูเลยนะฮะโอ้โหมาดูด้านนี้กันก่อนนะครับมา นี่ฮะ ด้านในนะฮะบานพับบานประตูไม่มีการแกะการไขใดๆเลยนะครับนี่ครับหัวน็อตนะฮะ นี่เดิมๆไม่มีการแกะการไขใดๆเลยนะครับบานพับบานประตูไม่มีการแกะการไขใดๆเลยต้องบอกนิดนึง ภายในตรงนี้ต้องผ่าไหมเอาผ่านิดนึงแล้วกันดูปีกเบาะเป็นตัวสำคัญเลยใหม่เหมือนป้ายแดง ผ่าภายในหน่อย นี่ภายในอย่างนี้คุณผมบอกเลยเหมือนป้ายแดงครับอย่างนี้คุณดูไว้เลยจำไว้เลยนะฮะจำไว้เลยนี่คือภายในของ BM จำไว้เลยเอาเป็นว่าพอดูจากตรงนี้เสร็จปุ๊บมาดูฝั่งนี้ต่ออย่างที่ผมบอก มาคุณดูเลย นี่ฮะ บานพับบานประตูไม่มีการแกะการไขใดๆเลยนะฮะแป๊บหนึ่งนะยังไม่ต้องลงนี่กล้องโถ นี่นะฮะหัวน็อตนะฮะไม่มีผ่านการไขใดๆเลยนะสักุไรหกแฉกนะฮะไม่ได้เข้าไปเลยเห็นไหมฮะผมจิ้มให้ดู2ตัวเลยอ้าว นี่บานพับบานประตูไม่มีการแกะการไขใดๆเลยดูหัวน็อตนะฮะเห็นไหมฮะหัวน็อตไม่ได้ไข สักุไรหกแฉกไม่ได้กินบานพับบานประตูนี่นะฮะดูเลยฮะ ไม่มีการแกะการทำสีใดๆเลยโอ้โห อ่ะโอเค ต่อมาก่อนที่ผมจะผ่าประตูนี้ ผมผ่าภายในที่นั่งที่เยอะที่สุดของคันนี้ก่อนมา ดูแก้มปีกเบาะ ผมบอกแล้วว่าใหม่จริงไหม ใหม่จริงไหมเห็นไหมฮะแต่ต้องมีการรอยยับหน่อยนะเห็นไหมครับรถผ่านการใช้งานมาจะต้องมีรอยยับหน่อยแต่บอกเลยถ้าจะไม่ผ่านรอยยับเลยเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะรถมีการใช้งานมานะครับมีการใช้งานมาอย่างที่ผมบอกแต่นี่คือการใช้งานของ 20,000 กิโลคุณจำไว้ด้วยนะฮะ มาดูที่พวงมาลัยต่อ นี่ พวงมาลัยนะฮะไม่มีรอยถลอกรอยแบบเห็นไหมฮะหนังยังด้านๆอยู่เลยนะครับไม่ลื่นเลยนะฮะคุณดูเลยนะครับ ดูทั้งคันเลยนี่คุณต้องดูเนี่ยดูหนังเนี่ยเห็นไหมเนี่ยส่วนมากมันจะถลอกตรงรอยต่อแบบเนี้ยเนี่ยมันจะถลอกตรงรอยต่อแบบเนี้ยเห็นไหมฮะไม่มีใดๆเลยมาเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันบ้างนะครับ วาบโอ้โหการสตาร์ทรถเป็นไงฮะ สุดยอด 29,700 กิโลโอแม่เจ้ากับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับโอแม่เจ้าแม่คุณขนุนหนังแม่ขมองอิ่มของนมวิ่งน้อยขนาดนี้นะฮะอย่างที่ผมบอกรถคันนี้ปี 2019 มี BSI 6 ปีถึงปี 2025 โอ้โห ถ้าคุณจะไปซื้อป้ายแดงแวะดูคันนี้ก่อนแต่รายการนี้ไม่ใช่เป็นรายการที่ขายอย่างเดียวเป็นรายการให้ความรู้นะฮะดูผ่าต่อไปคุณจำได้ใช่ไหมประตูจะต้องไม่มีซีลอ้าวมา นี่นะครับ นี่นะฮะคุณดูนะครับเห็นไหมฮะบานพับประตูไม่มีการแกะการไขใดๆดูคุณดูหัวน็อตไม่ได้ไขเลยนะครับอ่ะบานพับบานประตูไม่มีการแกะการทำสีใดๆเลยหัวน็อตไม่มีการไขใดๆเลยนะฮะนะพอคุณไปดูด้านนอกนะฮะเหมือนฝั่งนู้นไหมนะครับนี่มาเลยพาต่อเลยนี่ฮะคุณดู นี่เป็นพลาสติกนะพลาสติกพับนะฮะอ่ะนี่เห็นไหมไม่มีซีลเจ้า X1 คุณจำไว้นะไม่มีซีลมีช่วงซีลนิดเดียวอยู่ตรงฝาหลังนะนี่ไม่มีซีลต้องเป็นแบบนี้นะถ้ารถที่มาจากโอ้โหศูนย์จะต้องเป็นแบบนี้เนี่ยฮะคุณดูหัวน็อตตัวนี้ด้วยนะฮะเห็นไหมฮะถ้าเกิดมีการไขต้องมีอะไรสักอย่างแล้วนะเห็นไหมฮะไม่มีอะไรเลยที่จะยัดเข้าไปนะหกแฉกไม่ได้กินนะเอ้า มาต่อเลยครับ เราไปผ่าห้องเครื่องกันดีกว่านะฮะกับห้องเครื่องเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้นะครับต้องบอกเลยนะฮะโอ้โห วับ เริ่มต้นมาแล้วนะฮะเอาฝั่งไหนก่อนทีมงาน ฝั่งขวาบ้างนะเอามาดูเลยครับหัวน็อตนะครับไม่ได้ผ่านการไขใดๆเลยนะฮะหัวน็อตไม่ใช่สีดำนะฮะหัวน็อตเป็นสีนี้นะครับมานี่ฮะไม่ได้ผ่านการไขใดๆเลยคุณดูระบบกลไกทั้งหมดนะฮะไม่มีการแกะการถอดทำสีใดๆเลยดูถึงข้างล่างเลยนะครับดูถึงข้างล่างเลยเห็นไหมฮะไม่มีการแกะการถอดทำสีใดๆเลยเอ้ามาดูซีลกันบ้างดีกว่าเห็นไหมฮะ อันนี้ไม่มีซีลนะฮะเป็นเหล็กพับนะครับคุณดูดีๆนะฮะเป็นเหล็กพับอันนี้ไม่มีซีลนะครับไม่มีซีลฝากระโปรงไม่มีซีลเป็นเหล็กพับนะครับเป็นเหล็กพับตรงนี้จะดูง่ายกว่าอ่ะนี่เหล็กพับนี่เห็นไหม ต้องเห็นอยู่แล้วอ่ะเป็นอย่างนี้นะครับไปเลยนะเป็นเหล็กพับรอบคันเลยนะฮะนี่รอบฝากระโปรงเลยนะครับ รอบฝากระโปรงอาจจะมีช่วงเว้นบ้างก็คือช่วงนี้ไม่มีเหล็กพับนะฮะแล้วจะเป็นเหล็กพับแบบนี้นะครับรุ่นนี้จะไม่มีซีลนะฮะที่ฝากระโปรงหน้านะครับคุณดูเลยไปเลยนะฮะยาวเหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันหมดนะฮะไปถึงนู่นเลย ไปถึงเลยมานี่ฮะไม่ได้ผ่านการไขใดๆเลยนะฮะเดิมๆต้องเป็นแบบนี้นะฮะนี่คือน็อตเดิมๆเลยนะครับมาดูระบบกลไกนะบานพับบานประตูนะครับไม่มีการแกะถอดทำสีใดๆเลยคุณดูเลยนะฮะเห็นไหมฮะ นี่น็อตนะฮะน็อตเบ้าโช้คเนี่ยฮะยังมีรอย QC สีนี่คือรอย QC นะครับนี่เห็นไหมฮะ โอ้โหนี่ฮะเอามาดูน็อตแก้มกันบ้างนะ เป็นไง นี่คือน็อตแก้มเดิมๆที่ไม่มีการไขใดๆเลยนะครับนี่ฮะสติกเกอร์นะครับยังอยู่ครบที่ตาไฟนะครับไปเลยนะฮะไปเลยเอ้าดูน็อตตัวนี้หน่อยดีกว่าเห็นไหมฮะน็อตที่คานนะครับ สักุไรหกแฉกไม่ได้กินมันนะฮะนี่คุณดูเลยนะครับเห็นไหมฮะโอ้โหนี่ด้านหน้าต่อนี่นะฮะ สักุไรหกแฉกไม่ได้ผ่านการไขมาเลยคุณดูเลยนะฮะนี่น็อตทุกตัวนี่นะฮะโอ้โหนี่นะฮะดูเลย นี่นะครับคุณดูเลยนะฮะน็อตที่คานไม่ได้พ้นผ่านการไขมาสติ๊กเกอร์ที่ไฟอยู่ครบนี่ฮะน็อตแก้ม ยังไงฮะไม่ได้ผ่านการไขมาใดๆเลยนะดูน็อตหัวโช้คฝั่งนี้นะครับฝั่งนู้นมีรอย QC ฝั่งนี้ก็มีรอย QC เช่นเดียวกันสีเขียวนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับบอกแล้วนะฮะนี่คือรายการนะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะรายการเชื่อ เอ็ก สิ นะครับรายการที่มีแต่1รถสวย2ปีใหม่3ไมล์น้อยวันนี้ผมมาผ่ากับเจ้า BM X1 นะครับต้องบอกก่อนเป็นเครื่องยนต์ดีเซลวิ่งเพียง 20,000 กิโลเพราะว่าคันนี้ไมล์น้อยขนาดนี้อยู่ในรายการเราได้อยู่แล้วนะครับ คันนี้นะครับต้องบอกทุกท่านแบบนี้นะครับวันนี้นะถ้าคุณจะไปซื้อป้ายแดงแวะดูคันนี้ก่อนนะครับคันนี้ราคา 1,629,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผ่อนเริ่มต้นเดือน 20,000 กว่าบาทกับดอกเบี้ย 2.79 เป็นดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณทุกท่านเลยที่ดูกับการผ่าของเรานะครับกับรายการเชื่อ เอ็ก สิ รายการนี้มีแต่1รถสวย2ปีใหม่3ไมล์น้อยขอบคุณมากๆนะครับบ๊ายบายครับ
เชื่อสิเชื่อสิเชื่อเอ็กเชื่อ